ครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมมีข้อคิดมาฝากทุกท่านกันนะครับผมซึ่งเรามาเปรียบเทียบกันนะครับผมในระหว่างการซื้อล็อตเตอรี่กับการซื้อประกันชีวิตนะครับ ข้อคิดในวันนี้นะครับ เราจะแสดงให้ทุกท่านเห็นว่า การซื้อล็อตเตอรี่นะครับผมบางคนนะครับมีโอกาสได้รับเงินล้าน แต่บางคนทั้งชีวิตก็ไม่มีโอกาสที่จะได้รับเงินล้านเลยนะครับผมแต่การซื้อประกันชีวิตนะครับผมเชื่อไหมครับผมว่าครั้งหนึ่งของชีวิตนะครับ คุณได้ส่งมอบเงินล้านให้กับคนที่คุณรักแน่นอนครับผม ยังไงก็ขอฝากทุกท่านนะครับผมให้เห็นความสำคัญของประกันชีวิตนะครับ หากใครต้องการสอบถามรายละเอียดก็โทรติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ 0649961929 นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ